จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เราคุยกันมานานแล้วครับพี่เพราะว่าจริงๆค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรเพราะจริงๆทางคือถ้าพูดจริงๆก็คือทางค่ายแล้วก็ทางผมทางเจมส์เนี่ยก็คือเหมือนกับคุยกันมาแล้วว่าว่าจะเอายังไงหรือจะแบบจะไปทาง way ไหนกันอย่างนี้ผมก็เลยทุกคนจริงๆจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้ล่าช้านะครับผมแต่แค่เราแค่เหมือนกับ make sure กับความต้องการของแต่ละคนว่าจะยังไงอย่างเช่นเจมส์อยากไปเป็นศิลปินแล้วก็ผมอยากไปเป็นการแสดงแล้วก็คือจริงๆเขาก็เลยรอเวลาว่าเออแบบตัวเจมส์เองยังอยากแบบกลับมาไหมหรือยังไงครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคทางค่ายก็เลยเหมือนกับว่าเขาเรียกไงให้ให้ให้เวลาให้เวลาเราทั้งสองคนคิดอย่างเงี้ยครับผมก็เลยจนถึงเดือนกุมภาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าคือถ้ารอนานกว่านี้มันนานนะพี่ใช่ก็เลยตกตัดสินใจกันว่าแบบเออคุยกันแค่ถึงกุมภานะอย่างเงี้ยครับผมจริงๆภพเธอไปต่อครับผมเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นหนึ่งในที่ความฝันของผมว่าแบบผมยังอยากทำตรงภพเธอแล้วก็รู้สึกว่าเป็น character ที่ผมรู้สึกว่าท้าทายด้วยเพราะหนึ่งการการต่อยมวยหรือว่าการที่แบบเป็นพีเรียดอย่างเงี้ยผมก็เป็นหนึ่งหนึ่งอย่างที่ผมใฝ่ฝันแล้วก็เรามีคู่สองด้วยแน่นอนครับผมแต่ยังไงก็ฝากติดตามว่าจะเป็นใครแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังยัง research การคนที่มาเล่นเป็นนักคุณอยู่เพราะว่าจริงๆถามว่าบางคนอาจจะพูดว่าทำไมทุกอย่างมันเร็วจังเลยแต่จริงๆจะบอกว่ามันไม่ได้เร็วนะครับพี่มันก็อยู่ในขั้นตอนทุกอย่างเพราะว่าจริงๆผมเขาทางค่ายก็ให้เกียรติกับผมมากในการที่แบบเลือกเลือกนักแสดงเองด้วยแล้วก็รู้ว่าใครจะมาเหมาะกับนักคุณอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออก็ต้องใช้เวลาครับผมไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บเราจะมาเล่นเลยอย่างงี้อ่าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่ที่ตัวตัวผมแล้วก็การการที่แบบหาคู่ด้วยเหมือนกับหาคนมาเล่นนักคุณอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออช่วงเวลาโอกาสมากกว่าเพราะจริงๆเราก็แบบไม่ได้อยากจะแบบรีบไม่ได้อยากจะรีบที่จะแบบหาคนใหม่มาอย่างเงี้ยผมแต่แค่รู้สึกว่าแต่เราก็ยังอยากรีบทำให้มันออกมาให้ทุกคนได้เห็นจริงๆครับผมถ้าพูดจริงๆก็ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ปิดโอกาสของตัวเราแล้วก็ไม่ได้ปิดโอกาสให้กับคนที่จะเข้ามาเพราะว่าจริงๆเขาก็คือถ้าใครจะมาคู่ผมจริงๆหรือว่ารับบทเรื่องนี้เขาก็ต้องเป็นคนที่ทุ่มเทกับบทเหมือนกันครับผมเพราะว่าไม่ได้ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาเล่นก็ผมผมตัวผมเองก็จะ research แล้วก็มีคนเสนอมาเหมือนกันครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้จะแบบปุ๊บปั๊บเลยเพราะผมก็เข้าใจพี่ๆแฟนคลับเหมือนกันเพราะว่าจริงๆผมเข้าใจทุกคนนะเพราะว่าจริงๆส่วนตัวแล้วตอนที่ได้รับ feedback มาแรกๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมันยากเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าเออพอพอพี่ๆแฟนคลับเพิ่งรู้ว่าผมก็เข้าใจว่าการที่แบบการที่แบบยอมรับหรือการที่แบบอาจจะไม่เสียใจมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคผมให้ให้เวลาทุกคนแล้วก็ตัวผมเองด้วยแล้วก็ตัวน้องหรือว่าตัวคนรอบข้างด้วยไม่ใช่แค่พวกเราสองคนครับผมอ่าคนที่ทุกคนคิดไว้ไม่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 ใช่ครับผมใช่แต่ว่าก็อยากให้ติดตามหรือว่าถ้าใครมี จริงๆก็เสนอได้ถ้าแบบมันเหมาะสมจริงๆผมก็จะเอาไป อ่าติดต่อดูแล้วก็ลองพูดคุยเพราะจริงๆการที่จะมาคู่กับผมอะผมก็มีการพูดคุยแล้วก็ไปเจอกันหรือว่าทำความรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าผมก็เชื่อว่า ต้องเลือกบทที่เหมาะจริงๆกับเขาอะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าก็ฝากด้วยเพราะจริงๆก็จริงๆอยู่ในขั้นตอนเหมือนกันครับผมแต่แค่รอรอรอตัวผมเองด้วยแหละก็น่าจะหนึ่งเลยนะเขาน่าจะเป็นคนที่แบบพร้อมที่จะทำจริงๆอยากทำจริงๆกับเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่า character ด้วยแล้วก็การอยู่กับเรา รู้สึกน่าจะแบบไปด้วยกันได้อย่างเช่นเออชอบทำอะไรเหมือนเหมือนกันหรือว่าการที่แบบเราส่งเสริมซึ่งกันและกันเหมือนกับว่าแน่นอนว่ามันต้องทำงานด้วยกันนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าถ้าเราหาคนที่คลิกไปไหนมาไหนด้วยกันง่ายขึ้นน่าจะแบบตอบโจทย์เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะไม่ได้ extrovert แต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบชอบไปเที่ยวไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออถ้าแบบมีคนที่คลิกการเคมีอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไปไหนด้วยกันได้ง่ายอย่างเงี้ยก็คงน่าจะแบบทำความรู้จักกันมากขึ้นอย่างเงี้ยปีนี้แน่นอนครับผมใช่ปีนี้แน่นอนเพราะจริงๆส่วนตัวก็ไม่อยากให้ให้พี่แฟนคลับรอนานเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่แบบผมอยากทำจริงๆครับผมครับผมเข้าใจครับผมจริงๆจะบอกว่าเข้าใจทุกอย่างเลยครับผมจะมีพี่ๆแฟนคลับที่คอย support เรายัง support เราอยู่หรือว่าคนที่เลือกที่จะแบบเออแบบเสียใจหรือว่าอ่ายังยังยังไม่ยังไม่ยอมรับตรงนี้แต่ผมเข้าใจว่าเอ่อทุกคนเสียใจผมเข้าใจครับผมเพราะจริงๆผมตัวผมเองก็เสียใจแล้วก็ตัวน้องเองก็เสียใจผมก็เลยรู้สึกว่าแต่ว่ามันทุกอย่างมันต้องเดินต่อไปอย่างเช่นตัวผมก็ต้องเดินในวงการบันเทิงต่อแล้วก็เดินต่อกับภพเธออย่างนี้ส่วนน้องเองก็อ่ะไปเป็นศิลปินอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคเราเลือกเส้นทางชัดเจนแล้วแต่ถามว่าเราอยู่ในค่ายเดียวกันไหมเราอยู่ในค่ายเดียวกันครับผมแต่ว่าส่วนตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าถ้าผมเจอคนที่มาเล่นนะคุณผมก็ต้องต้อนรับเขาอย่างดีแล้วก็รู้สึกว่าผมรู้ว่ามันมันค่อนข้างที่จะยากแต่ผมรู้สึกว่า เออผมมั่นใจว่าผมจะทำให้ทุกคน ยอมรับให้ได้เพราะว่าจริงๆผมรู้สึกว่าผมก็ต้องหาคนที่เหมาะสมจริงๆอะพี่ใช่ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ